เออ อันนี้
สวัสดีครับ T&T Plug channel นะครับผมมาตาเทเรสมา ทำบุญไหว้พระวันหยุดนะเราก็ให้อาหารปลา มาโผล่กันที่วัดมะขามนะครับผม ตอนแรกเราไปวัดภูเอี่ยมมาแล้วนะวัดสะพานสูงนะครับ แล้วก็ วนมาทางนี้ก็เลย กระโดดข้ามสะพานรังสิตมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าปทุมนะครับ ก็มาโผล่ที่วัดมะขามนั่นเองนะ มาให้เทเลส ให้อาหารปลากันเมื่อกี้ไปไหว้ เซียนแปะมาแล้วไปขอพรให้รวยรวย เทเลสเอานั่งเอาเลอะที่ผายหมดแล้วเอาไม่เอาเก้าอี้มาให้มันนะ
เออ ให้พ่อนั่งอ่ะ
นู้นมันมีเก้าอี้อีกตัวนะ
เอาอันนี้อ่ะ ยืนแล้วดีกว่าเดี๋ยวแม่หยิบให้
หยิบมา โอ้โห เก่งยังวะหัวโอ้โห
นี่อ่ะเดี๋ยวรองเท้าหลุดขอรองเท้าก่อน เดี๋ยวรองเท้าหลุดน้ำลงไปไม่มีรองเท้าใส่นะ
นี่ครับปลาเพียบเลย ปลาสวายปลาบึกใจปลาบึกปะเนี่ย ปลาตะเพียนนะครับ ปลาบึกยังไม่เห็นนะ เห็นแต่ปลาสวายวะ ปลาบึกก็ตัวใหญ่นะ
เดี๋ยว
ปลาตะเพียนหางแดงนะครับเพียบเลย เราดูปลาอุ้ยสวายเผือกเทเลส
ตัวเล็กปลาสีขาว
สวายเผือกเพื่อนๆ สวายเผือกเห็นอยู่คู่หนึ่งนะเมื่อกี้ นี่ หายากนะ หายากนะสวายเผือก เลย ชอบเลย
ไอติม
ไอติมไหนอ่ะ
ว่าไงเรือแหละ
โอ้โหจำไอติมวอลได้เหรอล่มเขาไม่ได้ขายไอติม <laughs> วันนี้เพื่อนๆเลี้ยงรุ่นกันด้วยนะที่สระบุรีนะครับเราก็ไม่ได้ไปนะ เราก็ติดภารกิจหลายอย่างนะครับก็เลยมาทำบุญ ที่วัดภูเอี่ยม
น้องโยนลูกโยน
แล้วก็ ทำบุญให้เพื่อนผู้ล่วงลับไปด้วยนะครับผม แล้วก็
ปลาตะเพียนไม่ได้กินเลยอ่ะ
มาโผล่กันที่นี่ที่วัดมะขามนะ
ปลาตะเพียนไม่ได้กินเลยไม่ได้กินแล้ว
ต้องโยนลงนอก เกาะดีๆเทเลส
น้
คนก็มาทำบุญไหว้พระกันเยอะนะครับวันนี้
วัน
วันทอดกฐินด้วยนะ ทอดกฐินประจำปี 2566 นะครับทั่วประเทศนะครับผม บรรยากาศโดยรวมศาลเจ้าเรามาอยู่ที่แพโป๊ะ3นะครับ เข้ามาทางนู้นนะก็เดินเตาะๆมา เพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับอยู่แถวใกล้ปทุมก็มาเที่ยวกันแวะมา
นู่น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 ไหน
กับข้าวของขายตลาดนะครับศาลเจ้าแล้วก็พระ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อ ไม่เอานั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวแม่ให้อาหารปลาก่อนเร็วๆ
มีให้ไหว้ครบเลยครับ ของกินเพียบนะครับ
พ่อ
เฮ้ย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  แล้วก็กุ้ยช่ายอร่อยนะกุ้ยช่ายที่นี่วัดมะขาม
เอาให้ให้หมดเร็วๆ ไปแม่จะไปแล้ว
อะไร
ไปให้หมดเลย
แล้วเธอเลยไม่ให้อะลูก
ไม่ให้แล้วยืนแล้วเนี่ยเอาเก้าอี้ไปเก็บ นั่งเก้าอี้ไปเก็บเดี๋ยวพระตี
เอาเธอเลสให้หมด
อันนี้แม่หยิบให้ ใส่รองเท้าก่อนดิไปใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวขยงตีน อ่ะเราไปใส่รองเท้าก่อนอ่ะไปใส่รองเท้าด้วย โอเคเก่งมาก very good มดกัด นี่มดเต็มเลยอ่ะเร็วๆมาเอาไปให้
ฉีกก่อนฉีกก่อน
ฉีกก่อนฉีกก่อน
ฉีกแบ่งโอ้โหย
<laughs>
มันจะอิ่มไหมลูกโอ้โหให้แม่งทั้งชิ้นเลย เองฉีกมันไม่รู้หรอก
มาหมดแล้วป๊าป๊ากินให้อิ่มนะ เออนั่นแหละเก่งมาก
ปลาเยอะนะครับปลาเยอะ ปลาสวายตะเพียนหางแดง
มากอ่ะไปใส่ไปเลยให้ปลากินพอแล้วไม่ต้องฉีกแล้ว
ปลาน้ำจืดนะ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ดูดิ พ่อ
ถ้า
ฉีก เออเก่งมากเลยหมดแล้วโบเบ๋
ลมน้ำจืดเนี่ย ลมแม่น้ำจืดเนี่ยลมเย็นนะแต่บ้านผมเนี่ยลมทะเล
บ๊ายบายปลาก่อน
ลมทะเลก็เย็นเหมือนกันแต่จะ กลิ่นไอทะเลจะเหนียวเหนียวตัวหน่อยนะ แต่ลมแม่น้ำเนี่ยมันจะเย็นสบายนะครับ นะ ลมแม่น้ำเย็นสบาย ปลาเพียบเลยเชอเลสมีปลาเผือกด้วยดูสวายเผือกเอ้ยอยู่ไหนวะ ฮะ fish เออ
ปลา
ไหน fish อ่ะ ไหน fish ไหนอ่ะ fish แปลว่า โอ้ย fish ว่าปลาเหรอ โอ้ยจับได้ป่ะน่ะ
ได้
ได้เหรอมันจะกัดหรือเปล่า
ไม่กัด
รู้ได้ไงไม่กัดอ่ะ โอ้ยหัวเดี๋ยวเอาหัวออกไม่ได้หรอก เอาอี้มานั่งดูดิ
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
เอา
นั่ง เดี๋ยวรองเท้าหลุดเนี่ยจะปีนพอก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่ให้ปีนด
เดี๋ยวไม่ครบนาทีเลยห้ามยืนยืนได้แค่นี้แหละพอ
ิ
ไม่
ไม่หัวทิ่มหรอก จับไว้
ไม่เอา อย่าดิ
ดึงไว้ดึงไว้
อะไร ต้องห้ามลูกสิมันก็เป็นอย่างนี้นะลูกพ่อ
เทเลส บายบายนก
บายบาย
บายบายอะไร
บ๊ายบายใคร
อย่าซ่านะเทเลสตกไปปลาต่อยกระเจียวหลุดเลยเว้ย เฮ้ย
เอ้ย
พ่อจับลูกลง
เอาเปล่าหนูนะ
เอาแม่จะไปแล้ว
อะไรนะ
แม่จะไปซื้ออาหารปลาใหม่แล้วปะไปซื้อขนมปังก่อน ไปซื้อขนมปังไป ไปไป
ไป
ไปซื้อขนมปังก่อนนี่แม่เอากับข้าวก่อนพ่อจับลูก
บอกปลาก่อนเธอเลยจะไปแล้วนะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายฟิตก่อน เทเลส รอพ่อ ไปเดินไป เอา <laughs> รอก่อนพี่เลส มันมีลูกโป่งไหมไม่เป็นไร ไปดูปลาดิ
แห้งของถือก็ไม่เหมือนกัน
ไปดูปลาดิ รอก่อนจะไปไหนเล่า รอแม่ก่อน นี่นะครับจุดซื้ออาหารปลาเราอยู่ตรงนี้นะ มาซื้อกันได้เลย เฮเลสไปไหน
มาทางนี้เลย เอาล้างมือ
ล้างมือก่อน ให้อาหารปลาเสร็จเรามาล้างมือตรงนี้
ไม่มีน้ำยาไม่ได้หมด
มีน้ำยาฝั่งขวาไง
ไม่เอา ไป เฮ้ยพอแล้ว
โอเคไหนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
ไป บ๊ายบายปาบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบา ยสวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ไปมา